แล้วมีมีการผิดกฎหมายเปล่า หรือไม่ก็เอาคนผิดกฎหมายมาทำปฏิทินแจกดิ แค่นั้นเข้าใจแล้ว ไม่ได้การเมืองไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นเนี่ยผมถามว่าความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนเจ้าที่เขาก็ต้องทำเท่าที่เขาทำได้ เพราะเขารู้ว่ามันมีการกระทำผิดกฎหมาย นะ แล้วทำไมจะเอาไปบูชากันหรือไง เออคนดีๆตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าถ้าคิดว่าไม่ได้ผิดจริงก็กลับมา จะทำให้ปฏิทินให้หลายๆเล่มด้วย เอาเรื่องอื่นเรื่องไร้สาระเกียรติตอบ อืม เตรียมอะไรแลกเปลี่ยนเหรอ แหม มันก็ชี้แจงเขาสิว่าทำอะไรยังไงความก้าวหน้าเราเป็นยังไงสิ่งที่เราแก้ปัญหามันไม่ใช่แก้ด้วยกำลังอย่างเดียวมันแก้ด้วยยุทธศาสตร์ตั้งเก้ายุทธศาสตร์แล้วแต่ยุทธศาสตร์เป็นความก้าวหน้าอย่างไรการพัฒนาการแก้ไขด้วยกฎหมายบริธรรมการให้โอกาสโอ้ยเยอะแยะหมดนะท่านไปดูรายละเอียดโน่น ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อะไรนะก็พูดเรื่อยเปื่อยพูดไปทุกปี พูดทำเสียหายไม่รู้จะพูดไปให้มันได้ประโยชน์อะไร อืม ก็หารือดิก็หารือทำไมปัญหาโยนยาคืออะไร คืออะไร มันอยู่ในหัวข้อเรื่องการอพยพไม่ อะไรแบบไม่ปกติเขากำลังแก้ปัญหาอยู่ในในระดับภูมิภาคทุกประเทศ แล้วเราเป็นอะไรเป็นประเทศที่เป็นตรงกลางอะนะกลางทาง ถ้าเราจะมองประเด็นไหนล่ะสิทธิมนุษยชนอย่างเดียว หรืออะไรอย่างเดียวผมไม่รู้แต่มันจะทำให้คน ที่ มันจะเกิดกระบวนการการนำพา แล้วก็ค้ามนุษย์เกิดขึ้นแล้วเราก็จะเป็นศูนย์กลางการรวมคนเหล่านี้นั่นแหละไปดูตรงโน้นไปดูในภาพกว้างบ้าง ต่อไป
เรื่องหลักประกันสุขภาพครับมี แนวนโยบายยังไงที่ทำให้ประชารัฐมันชัดเจนมากขึ้นนะครับ
เดี๋ยวนะ ประกันสุขภาพจะทำให้ประชาชนชัดเจนเอ๊ะผมว่าประชารัฐเนี่ยมันจะทำให้บัตรสุขภาพชัดเจนมากกว่ามั้ง นะ ก็สามที่บาทก็สามที่บาทไงหรือบัตรทองก็มันก็เหมือนเดิมอ่ะ เคยได้สิทธิ์ไงก็ได้อย่างนั้น แต่เขาเป็นการพิจารณาของคณะการส่งเสริมสุขภาพเขาว่าเออทำไงมันจะดีกว่าเดิมเข้าใจเปล่า เออถ้าดีกว่าเดิมทั้งหมดพร้อมกัน กี่ล้านคนอ่ะตามตัวเลขกันอ่ะก็เพิ่มไปดิแล้วก็มามันจะเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ แล้วเราหาเงินได้ยังตรงนั้นอ่ะ ก็ยังไม่ได้การศึกษาอีกล่ะใช่ไหม รถเมล์ฟรีรถไฟฟรีเหล่านี้มันมีความจำเป็นที่ต้องให้ประชาชนครับเพราะมันเริ่มมาแล้ว แต่อันนี้เราก็ต้องเอาหางบประมาณสักส่วนหนึ่งไปสร้างมันได้ไหมเช่นระบบการป้องกัน ดีกว่าไหมที่จะรักษาอย่างเดียวให้เขารู้เรียนรู้ว่าจะป้องกันตัวเองยังไงมันก็ไม่ต้องไปสู่การรักษานั่นแหละคือลด เขาเรียกอะไรลดค่ารักษาลงไปไม่ใช่ไม่ใช่ไปลดไม่ให้ตังค์ ใครป่วยก็คือป่วยป่วยให้น้อยลงก็ดีเท่านั้นเองได้เอาเงินไปเจือจานตรงอื่น ไปคิดตรงอื่นไงนี่เขาเรียกว่า เขาถึงไม่มีแนวทางคิดมาว่ามันจะมี plus ไหน plus นี่อะไรแล้วแต่จะจ่ายเพิ่มไม่เพิ่มแล้วแต่เขา เป็นคณะกรรมการเขาไปทำมาไม่ใช่คณะกรรมการเป็นคนยุติ ก็ต้องไปรับฟังเขาเห็นด้วยอย่าไปใจ เขาเรียกอะไรใจร้อน ใครจะไปแก้ไขแบบนั้นน่ะ ต่อไป
คะแล้วอ่าที่ทางเพื่อไทยนะคะยื่นจดหมายมาเรื่องการออก
อะไรนะ เอ้าเขาตอบเลยทำไมผมไม่ตอบเขาเหรอ ผมเนี่ยนะต้องไปตอบเขาเหรอ คิดเอาเองเนี่ยมันถูกหรือมันผิด เออ ผิดมีคนผิดกฎหมายไหมในปฏิทินน่ะ อ่าแล้วเธอต้องการให้ออกหรือไง ผมเป็นศัตรูเขาหรือเปล่าก็เปล่าอีก ผมเป็นศัตรูเพื่อไทยผมก็เปล่าอีกผมทำหน้าที่ของผม แล้วทำไมคุณไม่เอาคนอื่นมาใส่บ้างเล่า ติดคุกอยู่เต็มไปหมดอะในคุกอะ ฮะเอามาออกดิ คดีคดีเยอะแยะไปในคุกอะเอาออกมาทำปฏิทินให้หมด นะเรื่องอะไร
ยกคะเรื่องราคายางตกต่ำ
ยังไงเพราะอะไรอ่ะรู้ยังเพราะอะไร เพราะอะไรต้องถ้าถามผมแบบนี้ต้องถามว่าเพราะอะไรก่อนเข้าใจไหม ระบบมันมีไหมโครงสร้างเราทำไว้ไหม อ่าน้ำมันมันตกต่ำหรือเปล่าทำไง หาเงินมาอุดหนุนให้ใช่ไหมต้องการแบบนั้นเหรอ ก็เอาที่ก็สามสิบบาทก็ยกเลิกมา เอามาใส่ค่ายาง จ่ายค่าข้าวไปให้มันชดเชยไง เพราะผมมีเงินเท่านี้ไง ใช่ไหมเล่าก็กำลังสร้างความแข็งอยู่เดี๋ยวถามเอาเองโอเคละบ๊ายบายสวัสดี
พูดอีกเหรอตรงนั้นอะ